ยะปริวาสก่อน มีใครจะถามอะไร
ทำไมเราต้องเรียนเรื่องนี้ด้วยครับ
คำสั่งสอนของพระพุทธเจ้าเนี่ยสามารถนำไปใช้ในชีวิตประจำวันได้ ซึ่งสำคัญมากในการเรียนธรรมะ
ทำไมเราต้องเรียนธรรมะด้วยครับ
จริงๆแล้วธรรมะเนี่ยเป็นเรื่องที่ง่าย และธรรมดามาก เพียงแค่เราเข้าใจโลก และเข้าใจสรรพสิ่งให้ได้ว่า ที่แท้มันเป็นแบบนี้นี่เอง
แล้วทำไมเราต้องเข้าใจโลก เข้าใจสรรพสิ่งล่ะครับ
ถ้าเราไม่เข้าใจสรรพสิ่ง เราก็พ้นทุกข์ไม่ได้
ถ้าเราพ้นทุกข์ได้ ก็จะได้ขึ้นสวรรค์ใช่ไหมครับ
การที่เราเรียนธรรมะเนี่ย เรียนเพื่อที่จะนำไปใช้แก้ไขปัญหาชีวิตประจำวัน ไม่ใช่เพื่อที่จะได้ขึ้นสวรรค์นะ แก่นแท้ของธรรมะ มีอยู่นิดเดียวเอง คือทำยังไงให้พ้นทุกข์ โดยที่เราต้องศึกษาให้รู้ก่อนว่า ทุกข์อยู่ที่ไหน เกิดขึ้นได้ยังไง และจะดับไปได้ยังไง
แล้วความทุกข์อยู่ที่ไหนครับ
ทุกข์เกิดขึ้นก็เพราะเรา และจะดับไปได้ ก็เพราะตัวเรา
ทุกข์อยู่ในตัวเรา ทุกข์อยู่ในตัวเรา ขอบคุณครับพระอาจารย์นะโมนะพวกเราด้วย
เฮ้ยเงียบปากกันได้แล้ว โอ้โหยเสียงพวกเองนี่ปวดแก่นกะโหลกกูเหลือเกิน
เอามึงมานี่
โจรปล้นใจนี่ พี่ไม่คิดเลยเหรอ ว่าถ้าพ่อแม่หนูรู้อ่ะเขาจะเสียใจขนาดไหนพี่ไม่เข้าตามตอก ออกตามประตู เล่นพาหนูวิวาหอบอย่างเงี้ย ถามใจหนูบ้างสิ
นี่อีหนู เอ็งไม่ต้องพลามากหรอก มึงตกให้หายกระแดกไปเลย
บอกแล้วแล้วมึงจะเหน็บอีศพแมวนี่มาทำไม
หรือมึงจะปล่อยให้มันวิ่งกลับไปบอกชาวบ้านว่าพวกเราอยู่ไหนกัน
มาขันอะไรตอนนี้วะ รอให้หมากูหอนก่อนเถอะมึง
เขียนไปว่า ตอนนี้ลูกสาวมึง กับไอ้เนน อยู่กับกูในที่ปลอดภัย
เอ้า แล้วทำไมไม่มีชื่อหนูอ่ะ
เสลดเป็ด บ้านมึงรวยหรือเปล่าล่ะ
ทำไมเหรอแค่รวยแล้วจะเรียกสินสอดแพงเหรอ บ้า
มึงมาวะเนี่ยฮะไม่ก่อนเลยมึงอีเนี่ยฮะ
พี่คะ พี่จะพูดจะจาหรือว่าจะเขียนอะไรเนี่ย ใช้คำสุภาพได้ไหมคะ
อ้าวแล้วมึงเสือกอะไรอ่ะ
พี่อยากให้เนนซึ่งเป็นเยาวชนของชาติอะพูดกับพี่ว่าเฮ้ยพวกมึงอะปล่อยไปเลยนะด้วย กูเป็นเนนนะไอ้ควาย โอ๊ย พ่อกับพี่แบบเนี้ย หรือว่าพี่อยากจะให้เด็กผู้หญิงตัวเล็กๆพูดกับพี่ว่าอีเสลดเป็ดแกปล่อยฉันไปเดี๋ยวนี้นะ
พอแล้วพอแล้วเอาตกลงเราจะไม่พูดหยาบคายต่อหน้าเด็ก
ลูกสาวคุณกับท่านเนน เรา กรุณานำเงิน มาถ่ายตัวด้วยจำนวน 5,000 บาทครับ
ถ้าสัก ไม่เกิน500อะพ่อถึงจะยอมจ่ายพี่
ขี้เหนียวอย่างเงี้ยเหรอ เฮ้ยไม่ใช่มึง ขี้เหนียวอย่างเงี้ยมันตายมาหลายรายแล้วนะ เขียนต่อไปเนนบอกว่า ถ้าไม่ปฏิบัติตามเตรียมรอรับศพของมันสองคนได้เลย
ดี จะฆ่าว่างแล้วจับลูกสาวกับเนรไปแล้วจะฆ่าแล้วไอ้โจรแล้ว
เย้ ดีใจจังที่ไม่มีชื่อหนูอยู่ในจดหมายพี่น้ำใสหนูรอดตายเย้
เฮ้ย
ข้าจะแกล้งเลยรู้วะกูอยากตกนรกแล้วเว้ย
มันจะตกนรกได้ยังไงแค่ขู่เฉยขู่เฉย แค่ผิดศีลเนี่ยขู่คนเนี่ยแล้วใครจะไปฆ่าได้เองเนี่ยบาปกรรม
ตรงนี้เขาเรียกว่าอะไรกัน
เนนจะบอกที่ซ่อนลงไปในจดหมายเหรอ
กระซิบกระซาบอะไรอ่ะ ฮะอยากจะโดนเหรอฮะ
หยุดนะถ้าจะทำอะไรพี่น้ำใสอ่ะต้องผ่านศพหนูไปก่อน
โอ้โหมึงนี่ช่างกล้าโอ้โหกระปิดลิ้น
พี่รู้ไหม ว่าเคยมีสองผัวเมีย แต่งงาน แล้วก็สร้างชีวิตด้วยกันอยู่ที่นี่ อยู่ไป เศรษฐกิจก็เริ่มแย่ ผัว ก็เลยขอเมียไปทำงานที่ดาวคะนอง
แล้วก็ทิ้งเมียให้กินเกลืออยู่ที่นี่ตามลำพัง แล้วก็ไม่กลับมาอีกเลย
พี่รู้ได้ไงอ่ะ
นี่ ชีวิตคนเรามันก็เหมือนนิยายอะ ไม่ว่ากี่ร้อยกี่พันเรื่องมันก็เป็นสูตรตายตัวเหมือนมีใครมาลิขิตชีวิตไว้ เดี๋ยวพี่จะเล่าให้ฟังว่าถูกต้องไหม วันสุดท้ายก่อนจากกันให้คำมั่นสัญญากันว่าจะรักกัน ตราบชั่วนิรันดร์ และจะปกป้องคุ้มครองเธอจนกว่าชีวิตจะหาไม่ ไม่ว่าโลกนี้จะแตกสลายกลายเป็นผงธุลี ผัวก็จะกลับมารับเมียไปอยู่บ้านเช่าที่ดาวคะนองด้วยกัน
เฮ้ย พี่เก่งจัง
เจ้าชายบัดซบ องค์หญิงโคตรซื่อ นี่คือชื่อเรื่อง เธอเฝ้ารอคอยการกลับมาของผัวเธอ จากสายันเป็นราตรี จากราตรีเป็นสายัน จากคิมหันเป็นวสันตฤดู จนกลายเป็นเหมันที่ผ่านพ้นไป ดั่งวัฏสงสาร
ใช่ เมียก็เลยตัดสินใจ ฝังตัวเองในกองเกลือ ให้ความร้อน แล้วก็ความเค็ม อบจนตาย
ตายในกองเนี่ยเหรอ
ตอนจบมันทำร้ายจิตใจกูมาก วิธีอื่นมีให้ตายแต่ร้อน มันอยากเป็นผีอบเกลือ
กูรู้แล้ว ว่ากินปลาเค็มมันเป็นแบบไหน
ที่นี่มีผี
พี่ไม่รู้ใช่ไหมว่าใครที่หลงเข้ามาในเนี้ย ไม่เคยมีใครรอดออกไปสักคนเลยอ่ะ
นะ เปลี่ยนที่เถอะผมกลัวผี
ใครมีมะกรูด
มาแลกมะนาว
ขาว
มาแลกลูกเขย
เอาว่าเอาเหวย
ลูกเขยกองยาว
ตลาลา อุ้ย
มึงจะไปไหน
ผมว่าจะทำอะไรบุบบามดีกว่านะครับ เดี๋ยวตัวประกันจะตายเอาง่ายๆ
เดี๋ยวตำรวจอยู่ข้างนอกไอ้ผีอยู่
เฮ้ยไปแล้ว โดน ไปแล้วเฮ้ยบาดจะยักจะแดกหูมาเสียงพวกมึงเนี่ย อะไร
พาหนูไปดาวคะนองด้วยสิ
ขณะนี้เจ้าหน้าที่ตำรวจได้ปิดล้อมไปหมดแล้ว
ใช่
ให้รีบออกมามอบตัวด่วน
ใช่
ขอวอหน่อย
จะเอาไปทำไม
จะขอกำลังเสริมเนี่ย
อยากไปดาวคะนองใช่ไหม เอาเงินนั่งบขสไปเองแล้วกัน
20กูจะไปดาวคะนองมันจะไปพอได้ยังไงกูไม่ได้เป็นหน้าหมู่บ้านด้วยไอ้ควาย
วอ7วอ7ขอพระเครื่องที่ปลุกเสกแล้วส่งมาด่วน
เราไม่รอดแน่เลยอ่ะ
จะไม่รอดได้ไงวะมาดิ
ไอ้พวกข้างนอกอ่ะฟังนะเว้ยกูไม่เอาแล้วเงินอ่ะกูจะเอาน้ำมนต์ พวกมึงไม่หามาให้กูนะไอ้พวกสามตัวจะตาย
ใจเย็นๆหลวงพี่เป็นผมก็จัดให้หน่อยสิ
เดี๋ยวลูกสาวผมก็โดนเจียนเลย
เฮ้ย ข้างนอกหาสายสิญจน์วุ่นวายกันใหญ่เลยวะ
โอ้ยนี่ตายว่ะเฮ้ย
แล้วเป็นส้นตีนอะไรกัน แล้ว มึงอยู่ตรงนั้นตั้งเมื่อไหร่น่ะ
โอ้ยพ่อเด่นพ่อเด่นพ่อเด่นเป็นพระพ่อเด่นช่วยหน่อยสิครับ
เรากลัวผี
ผีพวกผมไม่ขี้แตกแล้วครับ โอ้ยผมจะคิดอยู่นั่นแหละโอ้ยช่วยชาวบ้านหน่อยสิครับ
ถ้าช่วยได้นะผมจะยอมมอบตัวครับพ่อเด่นพ่อเด่นช่วยหน่อยครับช่วยหน่อยครับ เดี๋ยว
ไปไหนอ่ะ ไปวัด ปัจจุบัน ในย่าไม่มีเหรอ
ทุกข์เกิดขึ้นก็เพราะเรา และจะดับไปได้ ก็เพราะตัวเรา
หยุด มีอะไรที่ผมพอจะช่วยโยมได้ไหม นะ
เนน หนูเบื่อ
โยมเบื่ออะไร
เบื่อชีวิตสิเนน
โยมเบื่อเพราะโยมมีทุกข์ใช่ไหม
หนูไม่เข้าใจ ว่าทำไมผัวหนูมันถึงได้ทิ้งหนูไป
ทุกข์ของโยมอยู่ที่ไหนโยมก็ดับที่นั่น
นี่จะให้หนูไปฆ่ามันเหรอ แต่ว่าหนูไปดาวคะนองไม่ถูก หนูก็ดับทุกข์ไม่ได้สิเนน
ไม่ ความทุกข์ไม่ได้อยู่ที่ไหนหรอกมันอยู่ที่ตัวของโยมเองเกิดขึ้นได้ก็เพราะตัวโยมและจะดับได้ก็เพราะตัวโยมนี่เอง
อยู่ในตัวหนูแล้วรู้ได้ไง
ถ้าเข้าใจว่าผัวโยมมันไม่ดีให้คิดว่าอ๋อมันเป็นอย่างนั้นเองโยมก็ดับทุกข์ในใจได้ด้วยตัวของโยมเองโดยไม่ต้องเที่ยวฆ่าชีวิตผู้อื่นอีก
ถูกใช่เนนพูดถูกค่ะ
โยมลองใช้หมองสิ นี่นะ นี่ แล้วก็นั่งสมาธิ แล้วค่อยๆคิดทบทวนความทุกข์ในใจของโยม นั่งทำพร้อมกันนะ มา แล้วก็หลับตา
จะไปไหน
มันเมื่อยเนี่ย โยมมานั่งสมาธิไปสิ หลับตา อยู่ไหน โยมก็ดับที่นั่น
เดี๋ยวทุกคน ทำไมเหตุการณ์ข้างในมันเงียบผิดปกติครับ ถ้าในภาย1 นาทีมันเงียบอย่างนี้นะ เราเข้าไปช่วยตัวประกันเลย
อืม อึ้งละสิ สวยนะ อโหสิกรรมให้วิงฟ้าด้วยนะจ๊ะ ทุกคน เหงียน พวกไม่มีบุญไม่ตื่นขึ้นมาดูหวิงฟ้าสวย แต่ไม่เป็นไร ช่างเขาเหอะ
1 นาทีแล้ว
หลวงพี่มาแล้วค่ะหลวงพี่มาแล้วค่ะ
เลยมาเลยหลวงพี่ครับนิมนต์เลยครับหลวงพี่
ลาก่อนนะจ๊ะ นะจ๊ะ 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 นะจ๊ะ
เจริญพรโยม
อาตมาว่าไม่จำเป็นแล้วล่ะโยม
ทำไมล่ะครับหลวงพี่
ดูนู่นสิ สุขติตังปรมังสุขัง
ต่อไปเนี่ยเราไม่กลัวผีอีกแล้ว ขอขอบคุณพี่หวิงมากนะคะ ที่เป็นแรงบันดาลใจให้กับหนู ในเรื่องความรัก
ดีนะ ผู้กำกับเขาทำดี เรื่องราวเกี่ยวกับเณรเนี่ยเกี่ยวกับวัดเนี่ยดีแล้วเนี่ยเหตุการณ์นี้เป็นการแฝงธรรมะในรูปของหนังละคร ซึ่งมันจะดูไม่น่าเบื่อ ก็เหมือนนั่งฟังธรรมนี่แหละ แต่ถ้าฟังแล้วมันไม่น่าสนใจ สู้เป็นหนังละครธรรมยังคงอยู่นะ ไม่ได้หายไปไหนนะ การปรุงไง การปรุง ซึ่งทุกวันนี้เราก็เปิดใจให้กว้างขึ้น การนำเสนอก็น่าจะมีหลากหลายรูปแบบวิธีการ เพื่อประโยชน์นะ เพื่อประโยชน์ เป็นเพลงนะเป็นภาพวาดนะเป็นละคร หรืออื่นๆนานาไม่มีขีดจำกัด สุดท้ายเนี่ยอย่างที่เณรตอนที่เรียนใช่ไหมที่อาจารย์สอนก็ไม่เห็นประโยชน์ไม่เห็นคุณค่าทำไมต้องเรียนทำไมต้องอะไรเนี่ยทำไมไม่เข้าใจตอนเป็นเด็ก นะ แต่น้อยก็คือได้เห็นได้ยินได้ฟัง เสียงธรรมที่พระอาจารย์พูดตัวหนังสือที่เขียนคำที่อธิบาย นะ มันบันทึกไปแล้ว สุตตะการฟังมันจำไว้เรียบร้อยแล้ว แล้วมันก็จะเป็นประโยชน์เมื่อเกิดปัญหาขึ้นจริงๆ สถานการณ์ที่เกิดขึ้นปุ๊บข้อมูลที่เคยได้ยินได้ฟังนะ ซึ่งมันเป็นวิธี นะวิธีทางหรือวิธีการ หรือว่า ทางออกนะมันก็สามารถที่จะหยิบยกตัวนี้เอามาช่วยมาแก้ เอามาใช้ได้เลยแต่ถ้าไม่มีข้อมูลเลยเนี่ยมันไม่มีข้อมูลก็ไม่รู้วิธี อาจจะทำอะไรก็ไม่รู้เณรตอนนั้นถ้าไม่นั่งเรียนหนังสือวันนั้น ถ้าไม่ได้ยินพระอาจารย์พูดให้ฟังแบบนั้นแบบนั้นเรื่องแบบนั้นเนี่ยอาจจะช่วยผีคนนี้ไม่ได้ ผีคนนี้มันก็ผูกใจไว้งั้นไว้อยู่ พอผูกไว้ผูกอาฆาตผูกพยาบาทมันก็ยังไม่เปลี่ยนภพภูมินะมันผูกไว้แหละเหมือนเราผูกตัวเราไว้ติดไว้กับเสากับหลักอะไรบางอย่างอย่างเงี้ยมันก็อยู่ตรงนั้นนะจะเป็นพลังงานผูกไว้นะผูกอาฆาตอย่างเงี้ยใช่ไหม เกาะอยู่ แต่พอว่าอ๋อมันเป็นเช่นนั้นเองว่าอ๋อมันเป็นเช่นนั้นเอง ก็ให้อภัยเขาเมตตาเขาไม่ได้ไปเปลี่ยนเขาไม่ได้ผูกอาฆาตไม่บาดใจแล้วมันหลุดนะพอใจหลุดมันก็ลอยเปลี่ยนไปภพภูมิอื่นพอใจหลุดก็ลอยลอยจากเสาที่ผูกไว้อย่างเงี้ย ไม่เงี้ยอ๋อมันเป็นเช่นนั้นเอง มันเป็นคำที่ง่ายๆเนี่ยดูเหมือนว่าเป็นคำธรรมดาคำว่าเช่นนั้นเองนะแต่ลึกๆแล้วเป็นธรรมะขั้นสูง ฝนตกอ๋อเช่นนั้นเองนะเขาไม่ดีคนนั้นไม่ดีสามีอย่างนี้อย่างเงี้ยลึกๆเป็นเช่นนั้นเอง ใครจะไปเปลี่ยนใครได้เนี่ย นะถ้าเปลี่ยนไม่ได้ก็คือต้องเอาเป็นเช่นนั้นเองอย่างน้อยใจเราคลายแล้วก็เหลือหน้าที่โดยธรรมต่างๆก็ว่ากันไป เปลี่ยนจิตไม่ผูกไม่เกาะเปลี่ยนเป็นหมิงฟ้าเลยเห็นไหม โจรเนี่ยไม่ธรรมดานะเรื่องนี้โจรเขามีบทบาททำดีมากเลยพกนิยายนะนิยายไปที่ไหนพวกไหนพกนิยายไปด้วย จากสายันราตรี ดีดี โอ้คนไทยเราเก่งเยอะนะแต่บางทีขาด ทุนทรัพย์หรือผู้สนับสนุน ต่อให้จะสร้างเหมือนหนังฟอร์มยักษ์ก็ทำได้หมดแต่ว่าทุนไม่ค่อยมีรัฐบาลก็ไม่สนับสนุนเอกชนบางคนก็ยังไม่เห็น ตรงเนี้ยนะโดยเฉพาะหนังดีๆก็คือจะเอาแต่บางอย่างเนี่ย นะ โอ้คนไทยเก่งเยอะแม้แต่เด็กเนี่ยเด็กก็ยังทำได้นะเด็กในวันนี้ทุกวันนี้เด็กมัธยมเนี่ย สร้างเป็นคลิปวิดีโอเป็นโฆษณาเป็นหนังอะไรเงี้ยโอ้เขาทำดีนะ แม้แต่บางทีทั่วโลกบางทียังยกย่องเลยหนังของเด็กๆที่ทำขึ้นมาโรงเรียนอย่างเงี้ยดี ขาดทุน บางท่านผู้ใหญ่บางท่านก็เลยว่ามาช่วยหาทุนให้เด็ก เด็กที่มีความสามารถด้านต่างๆนานาเนี่ยโดยเฉพาะตอนเนี้ยผู้กำกับเราเนี่ยที่กำลังจะทำหนังพวกนี้หนังธรรมะ ธรรมะ แต่ว่าสนุกได้เต็มที่ทุกอย่างอย่างเงี้ยแต่เป็นธรรมะทั้งหมดก่อนตายก็บอกว่าเหลือสิ่งที่ยังไม่ได้ทำนะก็คือภาพยนตร์นี่แหละ เพลงธรรมะก็มีบ้างอยู่แล้วเพลงดีเจตอนนั้นก็เป็นนะ ละครเวทีอะไรต่างๆเล่นเทวดาตกสวรรค์ก็เล่นมาแล้ว ก็ถือว่าแฝงธรรมะเล่นแต่ว่าตัวเองยังไม่ได้เป็นผู้กำกับยังไม่ได้ทำตอนนี้เขียนบทเสร็จไปหลายหลายเรื่องแล้ว ขาดทุนอย่างเดียว ต้องใช้เยอะเป็นร้อยล้านหรือถ้าจะให้ดีต้องบางทีต้องเป็นหลายๆร้อยล้านใช่ไหมมันจึงจะ ดูดีอ่ะหนังถ้าทุนน้อยมันก็ ตัวละครไม่กี่ตัวแล้วก็วิ่งลงตุ่มลงตุ่มจะนึกออกไหม มันได้ทุนมาแค่นี้ไงจะให้ไปวิ่งลงอะไรอ่ะใช่ไหม ถ้าทุนเยอะก็อาจจะไม่ใช่ตุ่มก็ได้ใช่ไหมเป็นอย่างอื่นอะไรเงี้ย หรือการแต่งเนื้อตัวของผีเสื้อผ้าก็แบบอีกแบบนึงใช่ไหมได้ทุนมาแค่นี้ก็ต้องก็เสื้อผ้าก็ต้องใส่แบบนี้อะไรเงี้ย ก็ตามนั้นนะตามทุนเลย ไปดูได้นะใน YouTube แล้วก็มีเยอะอรหันต์ซัมเมอร์หนังไทยช่วยกันดูหน่อยมีสาระดีมาก อรหันต์นี่แหละอรหันต์เนี่ย อรหันต์ซัมเมอร์ภาคฤดูร้อน1 เดือน บท1 เดือน สุดท้ายก่อนเบรกเนาะก่อนเบรกก็ อย่างที่ว่าอย่างกรณีของผีคนนี้กับสามีภรรยาที่อยู่คู่กันเนี่ย ถึงแม้เนี่ยเขาจะไปเป็นอื่นจากอื่นไปแต่บางครั้งช่วงเวลาที่เขาอยู่กับเรา บางทีเขาก็ได้ทำหน้าที่ของเขาอย่างดีที่สุดแล้ว เช่น1 ปีหรือ5 ปีช่วงที่เป็นสามีภรรยากันแต่บางครั้งเหตุปัจจัยมันเปลี่ยน มันมีเงื่อนไขเยอะอาจจะไม่ใช่เพียงแค่ตัวเขาอย่างเดียวบางทีมีทั้งตระกูลครอบครัวธุรกิจการงานศาสนาวัฒนธรรมหรือ บางทีเบื้องหลังมันเยอะนะบางทีเราอาจจะไม่รู้ลึกถึงขนาดนั้นนะเรามองว่าเอ๊ะอย่างงู้นอย่างนี้อะไรเงี้ย เขาอาจจะต้องเลิกจากเราไปมีคนอื่นไปอย่างอื่นอย่างเงี้ย ตามหลักธรรมจึงบอกว่าอย่างน้อยก็เป็นช่วงเวลาที่ดีที่สุด ที่อยู่ร่วมรวมกัน จงคิดว่าเราสองสร้างบุญมาร่วมกันแค่นี้ขอบใจคนดีที่ให้สุขฉัน เราเจอกันมันสายเกินจะผูกพันกลับเถิดจอมขวัญเดี๋ยวชายคนนั้นเขาจะรอ ไปหาผู้ชายอื่น สามีไปหาชายอื่นกลับเถิดจอมขวัญเดี๋ยวคนนั้นเขาจะรอไงขอบคุณนะ จงคิดว่าเราสองสร้างบุญมาร่วมกันแค่นี้ขอบใจคนดีที่ให้สุขฉัน ปี5 ปี10 ปีก็ขอบใจเขา เป็นช่วงเวลาที่ดีที่สุดถึงแม้เป็นช่วงสั้นๆแค่นี้ปัญหาก็ไม่เกิด แล้วเราก็อาจจะเป็นวงจรใหม่เคลื่อนไปใหม่อาจไปเจอคนใหม่ใช่ไหม รหัสมันผูกกันมาอาจจะไม่ใช่คนนี้คนเดียวในชาตินี้ที่เกิดมาอาจจะไม่ได้มีสามีคนนี้คนเดียวเหตุจะเปลี่ยนแล้วก็มาเคลื่อนมาเคลื่อนมามาต่างประเทศมาอะไรปุ๊บ ใช่ไหมด้วยความซุ่มซ่ามมาจากศรีสะเกษบุรีรัมย์ใช่ไหม ซุ่มซ่ามเนี่ยมาลงสนามบินอัมสเตอร์ดัมใช่ไหมซุ่มซ่ามปุ๊บอะไรเงี้ยนะก็ไปสะดุดฝรั่งบางคนอะไรเงี้ยสะดุดปุ๊บแล้วก็ ใช่ไหม พอดีเลยจากวันนั้นถึงวันนี้เลย
พระอาจารย์คะ
สนามบินอัมสเตอร์ดัม
แล้วมันเกี่ยวกับบุพเพสันนิวาสหรือเปล่าคะ
มี บุพเพเนี่ยมีเยอะอยู่แล้วนะ แม้แต่ชาติหนึ่งเราก็ไม่ได้เจอคนเพียงคนเดียว แล้วเราก็ทำสิ่งที่ดีงามกับคนอย่างน้อยเป็น10คนเป็นร้อยคน แล้วถ้าคนคนนั้นบางทีเราด้วยเขาด้วยเกิดมาใจว่าขอให้สักชาติหนึ่งเถอะได้เกิดเป็นผัวเป็นเมียกันได้ใช้ชีวิตร่วมกันสมมติว่ามันต้องกันแต่ว่าชาตินี้บางทีมันยังไม่มีโอกาสก็หวังว่าถ้าเป็นชาติหน้าฉันใดถ้ามันร่วมกันน่ะอาจจะมาเจอกันใหม่ แล้วถ้าชาติหนึ่งมันเป็น10คน20คนใช่ไหมมันก็เป็นอย่างนี้ สมมติชาติเนี้ยเราเจออย่างเงี้ยแต่ว่าโอเคเรามีแล้วอย่างเงี้ยเราก็สมมติว่ามีสิ่งที่ทำไม่อยากจะทำไม่ดีปุ๊บแต่ลึกๆมันรู้สึกประทับใจอ่ะก็ขอเป็นชาติหน้าฉันใดเนาะขอให้ได้เจอพี่คนนี้เป็นสามีเจออะไรสมมติอธิษฐานเนี้ย